อาการปวดหลังทำศัลยกรรมแบบไหนที่ผิดปกติ ถ้าเราไปผ่าตัดนะคะ หลังการผ่าตัดเนี่ยมันก็จะมีอาการปวดแผลได้ ซึ่งอาการปวดเนี่ยโดยทั่วไปก็จะปวดมากๆในช่วงคืนแรกหรือว่า 24 ชั่วโมงแรกหลังผ่าตัด แต่ว่าอาการปวดเนี่ยควรจะต้องลดลงเรื่อยๆค่ะ โดยเฉพาะหลังทำไปวันที่ 2 วันที่ 3 แล้วเนี่ยอาการปวดเนี่ยจะต้องลดลงกว่าวันแรกนะคะ อาการปวดที่ผิดปกติคือ 1. อาการปวดไม่ลดลงเลย ปวดเท่าเดิมเลยตั้งแต่วันแรกวันที่ 2 วันที่ 3 วันที่ 4 ก็ยังปวดอยู่นะคะ 2. อาการปวดมากขึ้น เคยหายปวดไปแล้วอยู่ดีๆปวดมากขึ้นค่ะ 3. ปวดมากจนนอนไม่ได้ทุรนทุราย โดยทั่วไปมันก็จะปวดบ้างพอรู้สึก แต่ว่าไม่ควรจะปวดหนักมากขนาดนั้น ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามี 3 ลักษณะของอาการปวดอย่างที่หมอพูดมานะคะ ก็ควรจะต้องรีบติดต่อกลับไปที่หมอที่ทำการผ่าตัดให้ และเข้าไปตรวจเพราะว่าอาจจะมีลักษณะของเลือดคั่ง อักเสบ ติดเชื้อได้นะคะ